กวิน ว่าไงครับ เจ
แม่ทำให้หนูหน่อย
หนูทำเหมือนพี่เขาเดียวขาทำนะลูก อ่ะหนึ่งสองมาเลย เอออย่างนั้นแหละ โอ้ยเสียวลูก
สูงกว่านี้
จ้าเอ๋
สูงกว่านี้
โอ้โห
สูงกว่านี้
สูงกว่านี้เหรอลูก โอ้เจียวเสียว น้องมานี้ครับน้อง น้องกวิน จ้าเอ๋